สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ป้านิดจะมาเข้าครัวทำไข่พะโล้ อันนี้เป็นไข่เป็ดนะคะ ไข่เป็ดยี่สิบฟอง ทำไข่พะโล้ขาหมู แต่เราใช้เนื้อขาหมูที่เลาะกระดูกออกแล้วนะคะ เครื่องปรุงก็มีเนี่ยค่ะ ไม่มากไม่มาย เครื่องพะโล้แบบผงแล้วก็แบบเป็น เป็นชิ้นๆน่ะ แล้วก็เต้าหู้ เราใช้เต้าหู้ทอดนะคะ ซีอิ๊วดำ ผักชี เกลือเม็ด รากผักชี เครื่องปรุงไม่มากค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ไข่ไก่ เอ้ย ไข่เป็ด ใช้ไข่เป็ดเอา ยี่สิบฟอง เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ มีเนื้อขาหมู เลาะกระดูกออกแล้ว เรามาทำกันค่ะ ก็ใส่เครื่องพะโล้ลงไปก่อนค่ะ เครื่องพะโล้แบบไม้ ป้านิดจะใช้ผัดนะคะ ผัด ผัดขาหมู ใส่ขาหมูลงไปค่ะ เยอะเลยค่ะใส่เครื่องแบบผงลงไปด้วยค่ะ อันนี้เป็นแบบผง ครับ ร้องทำไมลูก แมวมันร้อง คิดถึงแม่เหรอ ครับ เอาอะไรลูก เราก็ผัดให้เนื้อเขารัดตัว ต้มเขาก็จะไม่เละเขาเริ่ม เขาเริ่มแห้งแล้ว เริ่มรัดตัวแล้ว เนื้อหมูเริ่มแห้ง แล้วก็มาใส่ซีอิ๊วดำลงไปผัดด้วยค่ะเนื้อหมูแห้งเริ่มเด้งเด้ง จะเป็นหมูเด้ง ได้ที่แล้วเราก็เติมน้ำลงไปค่ะ ใส่เกลือเม็ดค่ะ รากผักชี เติมน้ำลงไปอีกหน่อย เติมน้ำตาล อันนี้เป็นน้ำตาล เอ่อ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เติมลงไปเลย ทีเดียว อันนี้ก็จะปิดฝาให้เขาเดือดก่อนนะคะ เดือดแล้วค่ะ ช้อนฟองออก บอกไป สีสวยมาก น่ากินมาก ฟองออกหน่อย จะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ เออ ใส่ไข่แล้วเราเคี่ยวไปเรื่อยๆ อันนี้เต้าหู้ทอดค่ะ ใส่ไปเลย ผักชีใส่ลงไป แต่เยอะๆจะได้อร่อย เดี๋ยวก็ยุบหมด เคี่ยวไปก็ยุบหมด เคี่ยวทีเดียวเลยคราวนี้ เดี๋ยวลองชิมหน่อยก่อนชิมน้ำ ความหวานใช้ได้อ่อนเค็ม ใส่น้ำปลาลงไป เกลือบ้างน้ำปลาบ้าง ชิมไม่ได้ที่แล้วค่อยเคี่ยว ปิดฝาเคี่ยวต่อนะคะ โอ้ยเดือดแล้วค่ะ โอ้ย น่ากินมาก น่ากินมากๆเนื้อเนื้อขาหมู ของพวกนี้เขาจะไม่เละนะคะ เดือดแดง เต้าหู้แตก น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน หืม ไข่พะโล้ขาหมู ของเราก็สุกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันค่ะ <laughs> ลูกชายเข้ามาก็หอมแม่ใหญ่เลย หอมกันทุกวันไม่เบื่อ เราใช้ทัพพีอันนี้คนแล้วมันจะแตกเลย อืม อร่อยมากเต้าหู้แตกหมดเลยไม่เป็นไรไข่ไม่แตก <laughs> ไข่เป็ดแตกยาก น่ากินค่ะ น่ากินมาก